สูตรใหม่พี่น้อง มื้อนี้ใส่ฮอดไอ้ข้าวเหนียวจักหน่อยนะครับ ใส่ข้าวเหนียวจักหน่อยเวลาทอดนะพี่น้อง ให้มันหอมๆ จักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง หลังจากลงรูปลงภาพถ่ายนี่ครับ เนื้อแห้งนะครับ จัดเองเลยพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้สิพาไปเบิ่งขั้นตอน มื้อนี้ปรุงเรียบร้อยนะครับ บัดนี้สิพาไปข้างนอกพี่น้อง ตากแบบใดไป ตามมาครับ ตากล้อง ตากล้องนะครับ เสี่ยเนาะนะครับ มาเลยครับ มาเลย แดดก็แฮงๆ พี่น้องนะครับ แดดก็ได้เนาะ มื้อนี้ก็วันศุกร์ หยุดคือเก่าพี่น้อง ศุกร์เสาร์หยุดคือเก่านะครับ พู้นนะ โอ้ นี่นะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ ที่เฮ็ดกินนะครับ โอ้ ฮ้อนแต่ว่า
แดด
บ่แห้งก็ให้ฮู้กันไป <laughs> มาเบิ่งว่างตากพี่น้องนะครับ ว่างตากนี่ของไอ้เชฟโรมันเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ
หรือน้อง น้อง
น้อง น้อง เปลี่ยนชื่อเป็นน้องแล้วนะครับ เป็นหยังว่างตากต้องแน่นหนา มาแล้วพี่น้องคุณพี่ มาแล้ว ได้กลิ่นมาแล้วนะครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ไว้ แมวกิน ถ้าไปตากถึง เป็นหยังคือบ่ไปค้างถึงนี้ อีกาพี่น้อง อีกากิน คุณน่ะ หลั่งมาแล้วแมวพี่น้องได้กิน นี่คือว่างตากพี่น้องนี่ เป็นไง เพิ่นเอาวางกัดมานะครับ มาปิดไว้นะครับ ปิดไว้แล้วก็ คุณน่ะ อู้ มาแล้วลูกสมุนนะครับ อันนี้คือ
ภูมิปัญญา
ปิดไว้ บ่ให้อีกากิน แม่นภูมิปัญญานะครับ เออ มา มาพี่ ใกล้ๆ พี่เฮาบัดนี้ เอาไปติดตากไว้นี่
รูดลงไปครับผม รูดลงไป
ตะลูดตูดหูดไปโลดนะครับ อันที่ทอดเทื่อแรกอันนี้ละ แบบนี้ละนะครับ เดี๋ยว นี่ เอาไว้ใกล้อย่างซี่กะบ่ได้ พอเฮาปิดตัวนี้นะครับ พอเฮาปิดตัวนี้เข้านะครับ แมวมันปีน พี่น้อง ปีน มันจะเอามือจกจก เฮาต้องเอาไว้กลางๆ นะครับ เอาไว้กลางๆ จักหน่อย นี่พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียวสูตรบ่าวสกลคนสว่าง นี่ เอากะอันนี้ขึ้นพี่น้อง ฝามันขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ นี่ดิ วางล็อกเฮา สายไฟอะ ปึ๊บ อันนี้ ล็อกตัวบัดนี่ รับรอง
โค้ง
แซ่บหลายนัวหลาย ตอนนี้นะครับ แจ่วบองกำลังเดินทางมาจากไทยนะครับ มีเอื้อยเพิ่นกลับไทยนะครับ ที่ฮู้จักกับกายเดอะเบส เพิ่นกำลังสิมาไทย บ่าวสกลสั่งเพิ่นเฮ็ดแจ่วบองมาจากไทยนะครับ มาจิ้มกินครับนี่ แซ่บหลายนัวหลาย ไปกินข้าวกันดีกว่า คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลหน่อยนะครับ สวัสดีครับ